วันนี้ วันนี้ก็เป็น วันศาสตร์ไทยนะวันศาสตร์ไทยก็ขนบธรรมเนียม ประเพณี หรือวัฒนธรรมของเรา ทางภาคอีสาน นะก็จะทำอะไร นะข้าว กระทง นะแล้วก็วาง นะตามต้นไม้นะแล้วก็ กรวดน้ำนะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะทางภาคใต้ก็เช่นเดียวกัน นะก็ นะทำบุญให้ กับ ผู้ที่ละโลกนี้ไปนะบรรพบุรุษของเรานั่นเอง นะเขาเรียกว่าเปตชน นะหรือเปตพี นะที่ หลวงพ่อท่านนะได้ เทศให้เราฟังในวันนี้ นะเกี่ยวกับการทำบุญนั่นแหละอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นะเออ คนตายก็มาจากตัวเรานั่นเอง นะก็ ยังมีชีวิตอยู่ยังมีเนื้อยังมีหนังอยู่ ยังมี อ่าเขาเรียกว่า อ่าจิตนะคลองสังขาร หรือร่างกายนะหรือธาตุ ดินน้ำไฟลมนั่นเอง นะถ้า เราละ ธาตุทั้งหลายออกไปเราก็จะไปเป็นเหมือนอย่างนั้นนะแล้วก็ต้องมาเวียนว่ายเวียนว่ายตายเกิด นะ แต่ถ้า จิตดวงนั้น ยังไม่ไปผุดไปเกิด นะยังเสวยอะไร ทุกขเวทนาตามบุพกรรมที่ เขาได้กระทำ นะอย่างเช่น สมัยก่อนนะพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะ เออบรรพบุรุษของเขาหรือ ญาติสนิทมิตรสหาย นะ มี เสียงร้องนะคร่ำครวญ นะก็เสียงเปรตนั่นเองอ่าร้องโหยหวนนะจง ก็เลยได้ไปทูลถามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเสียงนั้นมันคืออะไร นะตอนแรกท่านไม่รู้ว่าเป็นใครที่ไหนทำไมต้องมีเสียง โหยหวนน่ากลัวเหลือเกินนะก็ได้ไป เฝ้าพระพุทธเจ้า นะแล้วก็ไปถาม พระองค์ท่านนะพระองค์ท่านก็เลยบอกว่าเออ เสียงที่ท่านได้ยิน ก็คือเสียงเปรตนั่นเอง นะเปรต ก็เป็น วิญญาณจำพวกหนึ่งที่เสวยทุกขเวทนา นะ ก็ไม่รู้ทำอะไร นะบุพกรรมที่ได้ ทำผิด นะก็ต้องไปเสวยกรรมนั้นก่อน นะ แต่พระเจ้าพิมพิสารนะไม่เคยกรวดน้ำให้เลยเห็นไหม ไม่เคยกรวดน้ำนะอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุ ยาตโยขอส่วนบุญส่วนกุศลนี้จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าไม่เคยทำนะพระองค์ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรง บอก ให้พระเจ้าพิมพิสาร นะได้กระทำนะพอทำ หยดน้ำนะ อิทังเมยตินังนะตอนที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ บอกไว้ นะยะถาวริวหาปุราปริปุเรนก็ว่าไป นะขอน้ำ นี้ตกยัง ตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำฉันใด นะบุญกุศลนั้นก็จะ ไหลไปแก่ สรรพสัตว์ทั้งหลาย นะเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ นะเหมือน อันนี้ก็เป็นถ้าเราคุณโยม มีเวลานะเปิดในหนังสือมันจะมีคำแปลอยู่ นะหนังสือสวดมนต์สีเหลืองเนี่ยแหละ มันจะมีคำแปลลองอ่านช้าๆชัดๆโอ้มันมีความสุขนะคุณโยม นี่คำแปลนี่ถ้าเรา ได้อ่านได้เข้าใจแล้วก็เราก็ได้ปัญญาด้วย นะสิ่งที่ เราได้กระทำ นะมา อย่างยาวนานนะทำบุญทำกุศล นะที่ ที่หลวงพ่อท่านได้บอกไว้นะทำเล็กผสมน้อยเอา นะสะสมไว้ นะมันไม่เห็นชาตินี้ก็ชาติหน้าต่อๆไป นะเราก็จะได้ บุญนะบุญก็คือความสุข นะเราทำด้วย มือของเรา เราทำได้ จิตใจที่ชื่นบาน มันก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยของเราที่ได้กระทำนั่นแหละ นะทำมากก็ได้มาก ทำน้อยก็ได้น้อย นะแต่ก็อย่า ไปทำจนเกินตัว เห็นไหมจนตัวเรานั้นทุกข์นะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้นะ นะตามหลักพระพุทธศาสนานะพระองค์ท่านก็ทรงสอนไว้ว่า เบ่งตรง ต้องแบ่งเงินของเรานะในการจับจ่ายใช้สอย นะถ้าเรามีเหลือเฟือ มากก็แบ่งปัน ได้มาก นะอย่ากระทำให้เรานั้นเกิดทุกข์ นะวันนี้เราก็ มา ทำบุญ สวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นะ ถ้าเราสวดด้วยใจชื่นบาน นะ ก็มีความสุขนะสวด แล้วก็มีสตินะเห็นไหมวันนี้โอ้สวด ฉลวยเลยนะนะ ไม่ปวดไม่เมื่อยเลยนี่ นี่อาตมาสวด อ่ะก็ได้ฟังเสียงคุณโยมด้วยนะก็มีความสุข นะมีกำลัง เราเรียกว่าพลังงานนะเรามองไม่เห็น นะพลังงานนี่มันเป็น พลังงานที่ เป็นแรงสั่นสะเทือน นะเป็นแรงสั่นสะเทือนเนี่ยที่เราสวด นะโมตัสสะภะคะวะโต เห็นไหมมันจะออกมาจาก ลิ้มปี่ของเรา นะมันจะสั่นสะเทือน นะแล้วก็บทนั้นก็เป็นบทที่สรรเสริญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะแล้วก็มอง พระพุทธรูปเห็นไหมพระพุทธรูปท่านก็ยิ้มให้เราด้วยนี่ นะมีความสุขมีความชื่นบานเป็นคลื่นพลังงานที่ดี นะบางคนนี่ สวดไปสวดไปมันเพลิน ความทุกข์อะไรมันก็ไม่มีเห็นไหมไม่มีกระแสความทุกข์นั้นมารบกวนเลย นะจากที่ทุกข์อยู่ มันก็ เบาบางลง นะ แต่บางคนอาจเจ็บไข้ได้ป่วยไหนนะ ก็ มาลายหายสิ้นเลยนะโรคภัยไข้เจ็บ นะมีนะ เออมีเราก็ สวดนะนั่งสมาธิสวดมนต์เดินจงกรมเนี่ย นะตั้งจิตตั้งใจเอาไว้นะแต่อย่าทำ อย่าให้ตัวเราเครียดเกินไปนะ ให้เรานั่งสบายสบาย นะผ่อนคลายปล่อยจิตปล่อยใจนั่นแหละ นะปล่อยจิตปล่อยใจแต่อย่าเอาจิตของเราไปท่องเที่ยวนะ แต่ให้เรามีสติเนี่ยนะ เออไม่ใช่ว่าปล่อยจิตไปนู่นไปบ้าน นะนั่งอยู่ที่นี่ไปบ้านแล้ว เอ๊ะคิดวิตกกังวลอันนี้ไม่ใช่ นะปล่อยจิตคืออะไรปล่อยวางไง ปล่อยวางอารมณ์ที่ ทำให้เราเศร้าหมองนะ ที่ทำให้เราขุ่นมัว อย่าไปคิดนะ ถ้าจิตตัวคิดก็ดึงสติให้รู้เท่าทัน นะให้มีสติสัมปชัญญะเอาไว้ นะให้รู้เท่าทันอารมณ์ที่ไปคิดนะ นะถ้ารู้รู้มีสติแล้วอ่ะก็กลับมาสู่จิตสู่ใจ สู่ตัวของเรา นะอยู่นั่งอยู่ขนาดนี้แล้วก็มีสติอยู่ขนาดนี้ ในท่านั่งนี้ ในท่า นอนก็ได้เห็นไหม นะอริยบทย่อยนะยืนเดิน นั่งนอน นะถ้าเราทำมี ถ้าเราทำด้วย ความมีสตินะรู้ตัวทั่วพร้อมเวลานอนแล้วก็มีสติ แล้วก็หายใจเข้าหายใจออก นะสุดอยู่ตรงไหน นะ นะ ก็เข้าออกนะดูอารมณ์นั้นไป เนี่ยถ้ามีอะไรเสียงอะไรมากระทบ นะตอนแรกๆนี่ นะตอนที่ ฝึกใหม่ๆแค่เสียงดังเพ่งเท่านั้นน่ะโอ้โหจิตใจมันกับเพื่อมเลยปึ้งขึ้นมา เกิดความกลัว นะเห็นไหม เกิดความกลัวจิตใจมันสั่นปั๊บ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  นะแต่ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆนะก็อารมณ์ความกลัวนั้น ก็จะจางหายไป นะเบาบางเราบางลง บางลงบางลงจนไม่รู้สึกกลัว นะจิตมันจะดิ่ง นะ จิตมันจะดิ่งจะมีสมาธิสัมปชัญญะมีพลังงาน ที่ดีนะไม่เหนื่อย นะไม่เหนื่อยหอบ นะไม่กระวนกระวาย ไม่กระสับกระส่าย นะไม่คิดนะพะวงหน้าพะวงหลัง นะไม่คิดถึงอดีตที่เคยผ่านมา อดีตมันก็คืออดีต นะ แต่ปัจจุบันก็ต้องทำให้ดีเห็นไหม เนี่ย ทำให้ดี นะคิดดี พูดดี นะทำดีอย่างเงี้ย นะแล้ว ต้องทำให้เรานั้นจิตใจให้ผ่องใสให้ได้นะเห็นไหม นี่ก็เป็นคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะทำจิตใจของเราให้ผ่องใสเข้าไว้ นะวันนี้วันหนึ่งคืนหนึ่ง นะนั่งสมาธิ สวดมนต์ นะ ถ้าเป็นไปได้ก็ปิดวาจาซะเห็นไหมปิดวาจา ไปนั่ง สมาธิ นะหรือ ให้คลายจากความกังวล คลายจากความฟุ้งซ่าน นะไม่ให้จิตมันซัดส่ายไปทางนู้นทางนี้ เนี่ยให้มันอยู่กับตัวเราให้มากๆเนี่ยนั่งไป นั่งพินิจพิจารณา นะดูในอารมณ์ลมหายใจนี่แหละ ง่ายที่สุดนะเนี่ยเขาเรียกว่า กายานุปัสสนา นะกรรมฐาน นะถ้าจิตมันดิ่ง นะรู้นะมันจะมี สิ่งที่ดีเข้ามานะสิ่งที่ดีก็มีอะไร มันปัญญามันเกิด ปัญญาที่เห็นชอบนะนะ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาสติสัมมาสมาธิเห็นนะนี่ นะถ้าเรารู้คำแปลนะเห็นนะ ก็ดีเห็นนะอันนี้ก็ มรรคมีองค์แปดนะเห็นนะ เนี่ยทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา เนี่ยนะ เออมีสมาธิดี ปัญญาดี วาจาดี นะ อาชีพการงานดี นะอาชีพก็ทำงานด้วยความสุจริตนั่นเอง นะทำ ไม่ไป เบียดเบียนใคร นะไม่ไปเบียดเบียนชีวิตคนอื่น นะไม่ ข่มเหง คนอื่น นะวาจาก็ดีวาจาก็ ไพเราะนะวาจาไม่ ส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดนะสิ่งที่เป็นเท็จเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่า สัมมาวาจา นะ นะการงานดี ครองชีวิตดีนะ นี่มันก็ อยู่ในทาง มัชฌิมาปฏิปทา จิตใจมันเราก็เย็น นะไม่เกิดความร้อน ในจิตในใจเห็นนะ ถ้าเราทำผิดทำพังนี่เห็นไหมร่างกายของเรามันจะร้อนนะ เนี่ยมันจะมี ร้อนรุ่มอยู่ในอก นะเห็นนะ คำโบราณก็ว่าไว้นะเห็นไหม นะนรกอยู่ในอก เนี่ยเห็นไหม มันก็เป็นจริงๆด้วยนะนรกอยู่ในอก มันร้อนรุ่มทุรนทุราย กระสับกระส่ายเห็นไหม เพราะมันมีความทุกข์อยู่ นะถ้าเรารู้ว่าทุกข์แล้วเนี่ย เราจะทำให้มันคลายออกได้ยังไง เราก็ต้องมีสตินั่นเองนะมีสติสัมปชัญญะนะ สติระลึกได้ว่าเออนี่สิ่งนี้เราทำผิดแล้ว อย่าไปทำนะ เนี่ยนะ ถ้าเราไปทำเข้ามันก็เดือดร้อนนะ ทำให้ร่างกายของเรานั้นร้อนรุ่ม จิตของเราก็ขุ่นมัว มีมีความวิตกกังวล อย่างนี้เนี่ยนะ แต่ถ้าเราทำดีล่ะ ถ้าเราทำดีมันก็เย็นจิตเย็นใจโอ้ยมีความสุข นะโดยไม่ต้องพึ่ง สิ่ง ที่เป็นสิ่งของต่างๆที่อยู่ในโลกใบนี้ นะเห็นไหม นี่ เราก็มี แค่ปัจจัยสี่เท่านั้นเอง นะปัจจัยสี่ที่เราที่ เราได้ ปฏิสังขายโยทิโสจีวรังเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเรา เราสวดนะเราเราเคยพิจารณาบ้างไหม นะเห็นไหมสิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด สิ่งเหล่านี้คือ จีวรและผู้ใช้สอยจีวรนั้นเป็นเพียงสักว่าธาตุตามธรรมชาติ ไม่เป็นสัตวะอันยั่งยืน ไม่เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน สิ่งของอ่ะจี จีวรทั้งหมดนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม ครั้งเข้ามาอยู่เข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิดนี้แล้ว ย่อมเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกันเห็นไหม นี่มันก็จริงเห็นไหม เนี่ยเสื้อผ้าเนี่ย เราซักใหม่ๆเห็นไหมมันหอมเนาะ เออมันมันหอมแฟบ นะหอมปรับผ้านุ่ม แต่ครั้งมาอยู่กับร่างกาย ห่อหุ้มร่างกายเนี่ย เห็นไหมเกิดเหงื่อใครเกิดคราบใครเกิดกลิ่นตัวเห็นไหม ติดกับเสื้อมันก็เลย เหม็นเห็นไหมเนี่ย เออตัวเราเนี่ยเหมือนซากศพ ตัวเราเนี่ยถ้าเราพิจารณาเนี่ย เห็นไหมเหมือนซากศพที่เดินได้ นะเพราะมันยังมี อะไรวิญญาณคลองอยู่ นะแต่ ถ้าร่างกายนี้ไม่มีวิญญาณคลอง นอนแน่นิ่งอยู่ เห็นไหมไม่หายใจ เนี่ยแหละ ซากศพที่นอน แน่นิ่ง แต่ตอนนี้เรายังเป็น ซากที่ยังเดินได้อยู่ นะที่ยังมี ลมหายใจอยู่ นะเราก็หมั่นสร้างเข้าไว้ นะหมั่นสร้างคุณความดี นะอะไรที่ ผิดก็อย่าไปทำ นะมันอาจจะฝืนใจบ้างนะ อาจฝืนใจ เพราะอะไร สังคมพาไป นี่เห็นไหม เราอยู่ในสังคมใหญ่ เราก็เจอเพื่อนฝูงมากมาย เนี่ยเคยเพื่อนฝูงอาจต้องซักเข้าสังคม ไปตามนั้น เห็นไหม มี เหล้ายาปลาปิ้งเนี่ยก็เป็นธรรมดา เนี่ยแต่ถ้าเรางดได้ นะมันก็ดี ดีทั้งตัวเรา ดีทั้งครอบครัว เห็นไหม นะเราก็เห็น นะกันอยู่เห็นไหมบ้าน นะมีพร้อมสรรพ นะแต่ ผัวติดเหล้าเมายา เห็นไหมใครอยากอยู่ด้วยอ่ะ ไม่มี นะไม่มีหรอกใครที่อยากจะอยู่กับ ผัวที่ขี้เหล้าเมายา นะไม่ทำงาน นะตกเย็นนั่ง กินเหล้า นะเห็นไหม อันนี้ก็ พิจารณานะเห็นไหม สุขภาพก็ อะไร ท้อถอยนะเห็นไหมสุขภาพก็จะเป็นอะไร ตับแข็งนะเป็นโรคมะเร็งมั่งอะไรบ้าง อย่างนี้นะสุขภาพร่างกายก็ไม่ดี ออดออดแอดแอดนะต่อไป นะเห็นไหมมันก็ทำให้เรานั้นบั่นทอนสุขภาพร่างกาย มันจะสนุกช่วงที่ดื่มเท่านั้นเองเห็นไหม นะถ้าพูดไปแล้วนี่นะอาตมาก็เคยผ่าน นะเป็นฆราวาสนี่ไม่ใช่เล่นๆนะ นะหนักเหมือนกัน นะแต่เราเคยผ่านมาแล้วเออทำไมเราเป็นอย่างนั้นเนาะ สังคมมันพาไปจริงๆเห็นนะเออสังคมมันพาไป นะเราก็ สนุกไปชั่วคราว แต่มันทุกข์นะภายหลังอย่างเงี้ย เออเราก็รู้อยู่นะ นะนะเราก็เข้าใจ เออแล้วก็มาดูอดีต ที่ผ่านมา เห็นไหมเออทำดีบ้างทำชั่วบ้างปะปนกันไป เห็นไหมเออแต่อย่าไปทำ อะไรที่มันหนัก นะเราก็ทิ้งมันไปมันเพราะมันเป็นอดีตนะมันแก้ไขไม่ได้ นะเราก็ต้อง มองดูตัวเราในปัจจุบันนี้ เราเป็นยังไงจิตใจของเราเป็นยังไง เออมีความสุขหรือยัง เออเจอความสุขบ้างหรือยัง ที่เราอยู่ใน โลกใบนี้นะนะ เกิดอะไรมามากมายนะ เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องหาที่พึ่ง ที่เราได้เจอแล้วเนี่ย ที่พึ่งทางจิตทางใจก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ก็เป็นที่พึ่ง ให้เรานั้นมีความแช่มชื่น นะ ถึงจะมีความทุกข์เราก็ยังมีแสงสว่าง เห็นไหม เออยังมีแสงสว่าง ให้เราได้เดินไป ในทาง ทางที่ พระองค์ทรงแนะนำนั่นเอง ทรงแนะนำสั่งสอน นะให้เราได้ ประคับประคองจิต ประประคับประคองใจ นะ ให้อยู่ในทาง นะ อันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่ดี เนี่ยก็ขอ อนุโมทนาบุญ กับท่านทั้งหลายนั่นแหละที่มีจิต มีใจนะในวันหนึ่งคืนหนึ่งมา วัดนะแล้วก็มา ปฏิบัติ นะ นะบางทีมันก็ ปวดมั่งเจ็บมั่งนะเบื่อบ้าง มันก็เป็นธรรมดานะ เพราะเราอยู่ข้างนอกนี่เรามี อะไร สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย นะอยู่กับบ้านนะ อยู่กับหลานอยู่กับลูก นะ เออมันก็มีทั้งสุขและทุกข์และปะปนกันไป นะแต่ขอให้เรานั้นมี จิตที่ตั้งมั่นนะกัน นะหาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง นะอย่าไป คิดอะไรมากมาย นะเพราะโลกใบนี้มันก็เป็นของชั่วคราวทั้งหมดเลย นะเป็นของชั่วคราวทั้งนั้น นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปแล้วเห็นไหม เราก็ไม่รู้ว่าจะไปวันไหน เนี่ยขอให้ไป ไป ดีๆแล้วกันเนี่ยเห็นไหม ไปท่าที่ดีแล้วกัน อย่าไปท่าที่ไม่ดี ตอนที่ เราจะไปนะขอให้ ไปด้วยความสุข นะอย่ามีความกังวลกวาย มีความทุกข์เลยเนี่ยเห็นไหม เราก็สวดมนต์อยู่เนี่ยทุกทุกวัน สวดมนต์ทุกวันนะ แล้วก็ทำกิจนะกิจวัตรประจำวันของเรา นะให้ถูกให้ต้อง นะอย่างนี้ก็จะ มีความสุข นะ